คือวันนี้ค่ะที่ประชุมวุฒิสภาได้มีการพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียมหลังจากที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วเรียกว่าด่านสุดท้ายก็คือวุฒิสภานี่แหละและปรากฏว่าวันนี้ในที่สุดวุฒิสภาผ่านกฎหมายนี้เป็นคะแนนเสียงเอกฉันท์นะคะเออก็ไม่ถือว่าเอกฉันท์เท่าไหร่ก็คือเห็นด้วยหนึ่งร้อยสามสิบเสียงไม่เห็นด้วยสี่เสียงงดออกเสียงสิบแปดเสียงแต่เรียกว่าผ่านฉลุยแล้วกันค่ะ
ถ่ายแล้ว นี่
ในที่สุดฉลองกันอย่างเต็มที่เพราะว่าหลังจากนี้จะมีผลบังคับใช้ในบ้านเราหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ที่จริงแป๊บหนึ่งนะมันต้องมีดูบรรยากาศในสภาหน่อยตอนมีเสียงกรี๊ดเพราะว่าล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่วุฒิสภาให้ความเห็นชอบกฎหมายสมรสเท่าเทียมเปิดเสียงบรรยากาศมาด้วยนะครับ
ยืนยันกับพวกเราว่าหลังสมรสเท่าเทียมผ่านก็แต่ง
ปรากฏว่าคุณวัลลภตังคณานุรักษ์ครูหยุยใช่ไหม
อ่า
ใช่
ประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พศจุดๆเนี่ยนะฮะกฎหมายสมรสเท่าเทียมบรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นโบกธงฮะแล้วก็ส่งเสียงกรี๊ดพร้อมกับดอกไม้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบพระคุณครูยุ้ยกับท่านอนุกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับการ อ่าแต่ข้างหลังเหรอคะ ด้านหน้าได้เลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะอ่า เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครูวัลลภรับช่อดอกไม้แล้วก็บอกว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นเรื่องของความเชื่อความคิด
ค่ะมองกล้องนิดนึงนะคะมองกล้องนิดนึงค่ะ
ดังนั้นกว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจต้องเตรียมเหตุผลในการ
ค่ะ
ยอมรับวันนี้ผิดคาดมากสวส่วนใหญ่เทน้ำหนักสนับสนุนขอบคุณใช่ไหมทุกๆภาคส่วนที่สนับสนุนกฎหมายตัวนี้
จริงๆต้องขอขอบคุณตั้งแต่ ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่นะคะเป็นพรรคที่
ผมก็ถือว่าเป็นคนแก่คนหนึ่งที่ได้เรียนรู้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เตรียมความพร้อมรวมถึงขอบคุณผู้แทนราษฎรที่แก้ไขกฎหมายมาได้ด้วยดี
นำเอา ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมชมว่าทำได้ดีมากนี่ฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณมากมากค่ะ
มีเสียงบรรยากาศของครูวัลลภด้วย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
และนี่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ใช่ไหม
อ่า ขอเป็นพิธีการนิดนึงค่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องเคลื่อนย้ายไป
ใช่
ก็แน่นอน
อีกหลายวาระนะคะนะคะแล้วก็
การแต่งงาน
อืม
ที่ทุกคนคิดว่าชายชายหญิงหญิงเขาควรได้รับโอกาสตรงนี้สักทีฟังเสียง
ตัวแทนภาคประชาชนค่ะเชิญค่ะหมอโอค่ะ สวยสวยชูธงสวยๆอ่าที่ทำให้สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นค่ะ
คุณวัลลภตังคณานุรักษ์หน่อยฮะเป็นประธานพิจารณากฎหมายสมรสเท่าเทียม
ก็ถือว่าเป็นคนแก่คนหนึ่งที่ได้เรียนรู้ด้วย กับโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ เจ้าหน้าที่ด้วยที่เตรียมเอกสารพร้อมโดยเฉพาะทางกฤษฎีกานี่ก็เตรียมข้อมูลเยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้แทนราษฎรด้วยนะที่ท่านแก้ไขกฎหมายมาได้ดีมาก ชมว่าได้ดีมากจริง ดีมากกระทั่งว่าเราหาวรรคตอนและคำผิดไม่เจอ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่แก้ไขคำผิดวรรคตอนนี้บ่อยมากในขั้นตอนของทุกสมัยที่เป็นอยู่แต่สมัยนี้ไม่พบเลยนะว่าท่านทำงานแล้ว
ขณะเดียวกันวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าร่างกฎหมายครั้งนี้ทำให้เห็นว่าการเมืองมีความเป็นไปได้ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าประชาชนชื่นชมทุกคนที่ร่วมกันสร้างแรงผลักดันและแน่นอนที่สุดก่อนจะมีผลบังคับใช้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันถือเป็นวันเริ่มต้นชัยชนะของประเทศนี่บรรยากาศแห่งความชื่นมื่น
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
นี่ฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับนี่คือในสภากฎหมาย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม
ผ่านล่าสุดบรรยากาศทำเนียบก็คึกคืนนี่
ใช่ค่ะเขาจะมีขบวนแรลลี่แห่มาตั้งแต่รัฐสภามาที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยค่ะแล้วเขาจัดงานเฉลิมฉลองกันที่สนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลด้วยงานนี้รัฐมนตรีมาร่วมกันหลายคน
ไหนดูหน่อย โอ้ ขอดูบรรยากาศหน่อยที่ระลึกเขามีธงสีรุ้ง
อืม
สัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมเข็มกลัด จุดไฮไลท์ก็คือมือลมสีรุ้ง ดูหูเยอะมากฮะ
อืม
นี่ เป็นบรรยากาศ แห่งความชื่นมื่น
ค่ะ
นี่ครับ มีคนมาร่วมงานอย่างคับคั่ง
ใช่ เขาบอกว่าต่อไปเนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะคะ ที่มีกฎหมายนี้แล้วก็ใครจะแต่งงานมาแต่งประเทศไทยด้วยนะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สามในเอเชียด้วย และเดี๋ยวปี สองพันสามสิบ เราจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Pride
นี
ซึ่งเดือน่นี้ก็เป็นเดือน Pride Month ด้วย
โอ้ยหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเรากำลังจะพูดถึงงาน
ค่ะ
Pride ครั้งยิ่งใหญ่ปิดเกาะสมุยคุณผู้ชมฮะ
อืม
Pride Nation สมุย International Festival ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะเขาผ่านการแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วแล้วคุณผู้ชมห้ามลืมด้วยเพราะงานเขาจะจัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนาถูกไหมกิจกรรมก็คือ Pride Week Happening แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่นะครับ Sunset Pride Parade เริ่มตั้งแต่
อืม ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาณหาดเฉวงกับขบวนพาเหรดทั้งของภาครัฐแล้วก็เอกชนที่สำคัญคือมีดีเจระดับโลกมาเปิดเพลง
อืม
ดาราศิลปินไปร่วมงานกันอย่างคึกคืนใครยังไม่มีบัตรสามารถจองบัตรได้ผ่านทางเว็บไซต์ all ticket dot com คือง่ายๆไป เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมขบวนพาเหรดการเฉลิมฉลองคือ ยี่สิบเก้า มิถุนาแต่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบเก้า ท่านก็เข้างานได้ในการซื้อบัตรที่ all ticket เซเว่น อีเลฟเว่น อ่ะประมาณนี้ฝากเอาไว้ด้วย